Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำ หน้ากุ้งมังสวิรัตินะคะ ก็คือ จะมีมะพร้าวเนาะแล้วก็พี่อ้อยจะใช้เป็นสีแดงนะคะ เป็นสีผสมอาหารสีแดงเนาะแล้วก็มีเกลือมีน้ำตาลแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอขอคั่วมะพร้าวแป๊บหนึ่ง พี่อ้อยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องตั้ง <laughs> เห็นว่าจะทำสั้นๆเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอ ใส่ น้ำตาลใส่อะไรแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ อันนี้นะคะสีผสมอาหาร พี่อ้อยใส่เครื่องไว้ละ เดี๋ยวค่ะ พอคั่วได้ที่แล้วเดี๋ยวจะใส่ใบมะกรูดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเค็มเนาะเค็มนิดๆนะคะ แล้วก็มีรสหวานเนาะ พอดีสีส้มพี่อ้อยหมดนะคะพี่อ้อยก็เลยใช้สีแดงแทนเนาะ แต่เราไม่ใส่เยอะนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้นะคะสำหรับคนที่อ่าไม่ได้ทานแบบพี่อ้อยเนาะเขาก็จะใส่เป็นเนื้อกุ้งสับนะคะ แต่ของพี่อ้อยทานเป็นมังสวิรัตินะคะ ก็จะไม่ได้ใส่ในส่วนนั้นเนาะ คือของทุกอย่างนะคะจะทำเหมือนกันเพียงแต่ว่าอ่าที่เขาขายทั่วๆไปแล้วก็ที่เขาทำกันเนาะเขาก็จะใส่เป็นอ่าสีส้มนะคะพี่อ้อยใส่ใบมะกรูดเนาะ ตรงนี้นะคะพอใส่ใบมะกรูดไปแล้วจะหอมมากๆนะคะ ก็ไม่ต่างอะไรกับอ่าข้าวเหนียวหน้ากุ้งที่เราไปทานตาม อ่าตลาดเนาะแบบเดียวกันเลยนะคะ แต่รสชาติอะไรเราจะได้หมด คลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพี่อ้อยตักใส่ถ้วยแล้วมาดูกันอีกทีนะ ตัวนี้นะคะพี่อ้อยจะทำ ผัดเอาไว้นะคะเพื่อที่จะทำขนมเบื้องยวนนะคะ เป็นส่วนประกอบนะคะของขนมเบื้องยวนเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเป็นสีส้มเขาก็จะสวยกว่านี้เนาะนะพี่พี่อ้อยพอดีมีเหลือสีเขียวกับสีแดงนะคะที่จริงสีเขียวก็ใช้ได้เนาะแต่พี่อ้อยเลือกสีแดงนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ให้แดงเนาะ ใส่แค่ชมพูเรื่อยๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะแล้วก็ฝากช่องหลานชายช่องน้องซีไว้ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ